สวัสดีครับ มาแล้วครับ Camry โฉมผู้นำครับ ตัวเก่งของอุดรรถบ้านเราครับ เป็น signature ของอุดรรถบ้านเราอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับผม คันนี้ครับ ตัวท็อปสุดครับผม สองจุดสี่ Q VVTi ครับ ปี สองพันสาม ครับ นางฟ้าหายากหนึ่งในร้อยคันนี้ครับ สภาพสวยกริบทั้งคันครับผม รถบ้านครับ โอนให้กันในระหว่างเครือญาตินะครับ สุดยอดมากครับ รถคันนี้ครับ ได้ยางใหม่ด้วยครับทั้งสี่เส้นครับ การขับขี่บอกเลยครับน้องๆป้ายแดงครับ เล่มพร้อมเอกสารพร้อมๆทุกอย่างครับผม ท่านใดสนใจไม่ควรพลาดนะครับ ติดตามชมครับผมสวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับ กับอุดรรถบ้านครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านครับที่ติดตามในทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube และ Line Application ครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยครับ เราจะนำรถดีๆคุณภาพครับๆแน่นๆล้นๆนะครับ มานำเสนอให้กับทุกท่านครับ รถของเราทุกคันครับ สภาพสวยพร้อมใช้งานครับ ขับได้ไปไหนได้ถึงไหนถึงกันครับ ทางใกล้ทางไกลไร้ปัญหาครับ และเรามีบริการจัดส่งทั่วไทยด้วยนะครับ โอเคครับ มาเลยครับ วันนี้มาพบกับนางฟ้าหนึ่งในร้อยนางฟ้าหายาก รุ่นนี้เป็นรุ่นที่เราขายดีครับ เป็น signature ของเราอุดรรถบ้านอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับผม เป็นรถยนต์ Toyota Camry ครับ โฉมนี้เขาเรียกว่าโฉมผู้นำครับผม ปี สองพันสาม ครับ หรือ สองห้าสี่หก ครับ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดครับ รุ่นท็อปสุดๆครับ สองจุดสี่ Q VVTi ครับ top option นะครับ เกียร์ออโต้ครับผม แอร์แบ็กสี่ลูกครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้า เบาะหนังแท้เลยครับ ม่านหลังไฟฟ้าครับ top option ครับ ลายมงลายไม้ ครบถ้วนครับ ตัวนี้ครับ หรูหราสุดๆครับผม นี่ฮะ เป็นรถคู่บ้านคู่เมือง เป็นรถหรูคู่บ้านคู่เมืองของคนไทยเราอีกรุ่นหนึ่งเลยครับ เพราะว่าเป็นรถใหญ่ที่ดูแลง่ายสุดๆครับผม ไม่จุกจิกครับ แกร่งอึดทนครับ นี่ครับ Toyota Camry ครับ รถบ้านอุดรธานีแท้ๆครับ ซื้อขายกันระหว่างเครือญาติครับ นามสกุลเดียวกันครับผม นี่ครับ สวยงามมากๆครับ Toyota Camry สองจุดสี่ Q VVTi ครับ นี่ครับ สวยงามท็อปครับ หมดจดครับ ตัวท็อปสุดครับ บอดี้เดิมบางสนิททั้งคันครับ ไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ มีชนยินดีรับคืนครับ สวยบางกริบกริบครับผม สีบรอนซ์เงินครับ สวยเงาครับผม นี่ครับ สีสันเดิมๆเลยครับ นี่ครับ สวยมากๆเลยนะครับ สภาพสีอยู่ในเกณฑ์ราวๆ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ สีสวยแจ่มทั้งคันครับผม นี่ครับ สวยงามมากๆฮะคันนี้ฮะ รถที่เราขายดีอีกรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้ครับ เพราะมันคุ้มค่าคุ้มราคาครับ ออกห้างมาล้านห้าล้านหกเลยนะครับ ล้านกลางๆครับ เอาไหมท่านจับจองได้ในราคาแสนกว่าครับผม และคันนี้ได้ยางใหม่ๆด้วยนะครับผมนี่ครับ ยางใหม่เอี่ยม สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ปีนี้เลยครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ นี่ครับ นี่ ดอกหนาเต็มยางใหม่เอี่ยมครับ สี่เส้นครับผม ว้าวๆครับ เอาไปนี่ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ ขับใช้งานได้เลยครับ รถสวยกริบครับ ไม่โทรมเลยครับ เดิมๆฮะ ได้ความสดนะฮะ คันนี้ครับ สภาพแบบนี้บอกเลยครับ หนึ่งในร้อยครับ หายากอย่างแน่นอนครับ ติดตามชมได้เลยครับ โอเคครับ เชิญชมต่อครับ มาชมความงดงามในห้องโดยสารกันเลยครับ นางฟ้าคันนี้สวยงามเดิมๆสุดๆครับ ขอบอกครับ สภาพแบบนี้หายากมากๆครับ สวยงดงามสุดๆครับผม ชมเลขไมล์ครับ เลขไมล์วิ่งมาเพียง สองแสนกับอีกเก้าร้อยกิโลนะครับ ว้าวๆเลยครับ เลขไมล์น้อยใช้งานมาไม่หนักเลยนะครับผม รถสดๆมากๆครับ นี่ชมพวงมาลัยครับ พวงมาลัยสวยกริบแบบนี้ครับ ลายไม้นี่ครับ สวยใสแบบนี้ครับ จะไปหาที่ไหนครับ ที่มันสดๆได้แบบนี้ครับ รถอายุขนาดนี้ครับ นี่ฮะ ชมเลยนะครับ ภายนงภายในครับ โอ้โหสวยงามสดฉ่ำมากครับ แผงสวิตช์ฮะ แผงประตูครับผม เดิมหมดจดทุกสิ่งทุกอย่างครับ นี่เบาะคนขับครับ ชมเลยครับนี่ครับ ให้ชมกันแบบชัดๆครับ มีรอยยับนิดหน่อยครับ เบาะหนังแท้ฮะ ในอายุขนาดนี้ครับ บอกเลยครับ สภาพสวยขนาดนี้หายากมากๆครับ นี่ฮะ ฝั่งซ้ายยิ่งสวยครับ นี่ครับ เดิมๆฮะ ไม่เคยซ่อมเบาะ ไม่เคยเปลี่ยนเบาะเปลี่ยนหนังใดๆทั้งสิ้นครับผม นี่ครับ สดใสมากๆครับ ชมได้เลยนะครับ แพนกล้องช้าๆครับ ให้ดูกันแบบชัดๆฮะ ซูมๆครับผม สวยงามมากครับ นี่ครับ นี่สวยเลยครับ กรอบเครื่องเสียงจะมีรอยแตกๆบ้างนะครับ เป็นธรรมดาปกติของรถรุ่นนี้ครับ เป็นทุกคันครับ สั่งใหม่เบิกใหม่ได้นะครับ น่าจะพันกว่าบาทครับ เดี๋ยวผมมีส่วนลดให้นะฮะ นี่ครับ สภาพแบบเดิมๆแบบนี้เลยครับ ใช้งานได้ปกติไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นครับ ชมเลยฮะลายไม้นี่ครับ แป้นเกียร์หัวเกียร์สดใสแบบนี้ครับ สวยแจ่มสุดๆครับผม เครื่องเสียงนี่ฮะ เชื่อมต่อบลูทูธครับ ฟังเพลงได้เพราะๆเลยนะครับ สวยงามสุดๆครับ ตัวท็อปสุดฮะตัวนี้ครับ สะอาดจริงๆฮะ รถคันนี้รับรองครับ โอเคครับ ติดตามชมกันต่อครับ เปิดประตูคนขับกันครับ ประตูสวยหนักแน่นไม่หลวมไม่ตกไม่คลอนใดๆทั้งสิ้นแล้วครับ นี่ครับ ชมเลยฮะ เดี๋ยวกดนี่ให้ดูก่อนครับ พับกระจกไฟฟ้าครับ นี่ครับ ระบบไฟฟ้าทดสอบกันให้ดูแบบชัดๆครับผม นี่ครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างทุกบานครับ นี่ครับ ใช้งานได้หมดครับผม ชมความสวยกันเลยฮะ สวยงามสุดๆจริงๆครับ พวงมาลัยนี่บอกเลยครับ สภาพสวยแบบนี้อุดรรถบ้านเราต้องคว้าให้ได้นะครับ ภายในสวยสดแจ่มแบบนี้ครับ รถบ้านดูแลดีมากๆครับผม นี่ครับ งดงามสุดๆครับ สภาพเบาะสภาพภายในครับ ชมเลยครับให้ภาพบรรยายเลยนะฮะ นี่เบาะหนังแท้จากศูนย์ครับจากห้างเลยนะครับ เดิมๆฮะ นี่ฮะ โหลายไม้สวยงามมากครับ เบาะคนขับครับ จะมีริ้วรอยบ้างครับที่เบาะหนังครับ แต่ไม่ฉีกขาดนะครับ ไม่โทรมนะครับผม นี่ฮะ สวยมากแล้วครับ ทดสอบเบาะไฟฟ้าครับ เลื่อนได้หมดครับ นี่ฮะ เบาะปรับไฟฟ้าสมบูรณ์ฮะ สติกเกอร์ครบทุกอย่างทุกจุดนะครับ นี่ครับ รถเดิมทุกเม็ดครับ โครงสร้างเดิมทุกส่วนครับ ตะของตะเข็บ ไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์ครับ มีชนยินดีรับคืนครับ ภายในสวยสดงดงามมากฮะ นี่แอร์หลังครับสำหรับผู้บริหารครับ สำหรับผู้โดยสารด้านหลังครับ เย็นฉ่ำทั้งคัน เบาะหลังนี่สวยหนักเลยนะครับ สวยน่าเกลียดเลยครับ บอกเลยครับ สวยมากๆครับ <laughs> นี่ฮะ เบาะหนังแท้นุ่มๆเลยครับ หรูหราอลังการมากครับ น่าใช้ในราคาเบาๆครับผม โอเคครับ ติดตามชมกันต่อครับ สภาพสีสวยเงาทั้งคันครับ ไม่มีด้านไม่มีซีดนะครับ สภาพสี เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ จะมีตำหนิอย่างนี้ฮะ อย่างนี้ฮะ เล็กๆน้อยๆฮะ ชี้ให้ดูกันฮะ นี่ครับ สวยงามนะฮะ สีสวยภายในสดครับ ประตูทุกบานครับ ไม่มีการตกนะฮะ ไม่มีหลวมนะครับผม รับรองครับ นี่ฮะ มีสมุดคู่มืออะไรยังอยู่เลยนะฮะเนี่ย นี่ครับ อยู่ครบถ้วนฮะ นี่ครับ สมงสมุด อืม ดึงยากนิดนึงครับ ทุกสิ่งทุกอย่างครับ นี่ครับ อยู่ครบถ้วนทุกสิ่งทุกอย่างครับผม เอกสารคู่ไม้คู่มือครบถ้วนครับ เล่มพร้อมโอนทุกสิ่งทุกอย่างครับ นี่ฮะ ชมเลยนะฮะ สภาพแบบนี้ครับ สวยงามมากฮะ สภาพเบาะสภาพภายในครับ ให้ดูกันแบบชัดๆนะฮะ สวยจริงๆฮะคันนี้ กริบๆอ้าว นี่ครับ ม่านหลังฮะปุ่มนี้ครับ ชมเลยนะครับ นี่ครับ ใช้ได้หมดเลยครับ กดอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับกางได้พับได้ ว้าวๆครับ แอร์ดิจิตอลครับ ออโต้ครับ สวยงามฮะ สุดๆ สติกเกอร์นี่ครับ ครบทุกสิ่งทุกอย่างครับ เรียบร้อย นางฟ้าหนึ่งในร้อยครับ ไม่ได้พูดเกินจริงครับ สวยสดงดงามครับผม สภาพเบาะสภาพภายในฮะ นี่ฮะ นี่ครับ สุดยอดมากครับ เยี่ยมเลยนะครับ สภาพแบบนี้ครับ หาตัวเทียบยากอย่างแน่นอนนะฮะ ได้ยางใหม่ด้วยนะครับ โอเคครับ ติดตามชมกันต่อครับ มาชมมุมมองด้านท้ายกันครับ ท้ายสวยนะฮะ นี่ฮะ ไฟทงไฟท้ายนะครับ สวยใสปิ๊งปิ๊งครับผมนี่ครับ โอ้อันนี้โลโก้นะฮะนี่ เอส พี ไอ นี่เป็น dealer นะครับ เป็น dealer ยังอยู่เลยนะฮะ ตั้งแต่ออกป้ายแดงมาครับผม นี่ฮะ ตัว วี เอส ซี ครับ ระบบ วี เอส ซี ใช้งานได้นะฮะ ไม่มีไฟอะไรโชว์นะครับ นี่ฮะ นี่ สองจุดสี่ Q VVTi ครับ ตัวท็อปสุดๆฮะ เปิดฝาท้ายกันเลยครับ นี่ครับ ห้องท้ายนะครับ สวยงามเดิมทุกจุดครับผม ตะขงตะเข็บเดิมหมดเลยฮะ ทุกสันทุกขอบทุกซอกทุกมุมครับผม นี่ครับ ชมได้เลยนะครับ เดิมๆครับ รางนงรางน้ำเดิมสนิทครับ นี่ฮะ ฝากระโปรงเดิมหมดทุกอย่างครับ ขอบเดิมอะไรเดิมหมดครับ ไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ มีชนยินดีรับคืนครับ ห้องท้ายกว้างขวางครับ สะอาดสะอ้านมากครับ นี่ครับ สุดยอดมากฮะ สะอาดมากครับรถคันนี้ครับ รถบ้านดูแลดีมากๆครับ ยางอะไหล่อะไรพร้อมสับครับผมนี่ครับ เรียบร้อยมากๆครับผม นี่ฮะ สวยงามมากครับ รถใช้น้ำมันล้วนๆเลยนะครับ ไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับ สุดยอดครับคันนี้ว้าวๆครับ โอเคครับ ติดตามชมกันต่อครับ ภาษีนะครับ มีนาคมปีหน้าครับ ปีหกห้าครับผม นี่ฮะ มาเลยครับ มาดูหน้าตาความหล่อกันครับผม นี่ครับ ชมเลยฮะ ไฟหน้าไฟตาไฟตัดหมอกครับ สวยใสปิ๊งปิ๊งอย่างฮะอย่างนี้เลยฮะ หล่อเหลามากครับนี่ครับ ชมเลยนะครับผม สวยกริบนะครับ ไม่สวยไม่ขายนะครับ อุดรรถบ้านเราครับ คัดสภาพแจ่มๆมาฝากทุกท่านนะครับ นี่ฮะ ห้องเครื่องครับผม สวยเดิมสนิททุกจุดทุกสิ่งทุกอย่างครับ เพจครบสติกเกอร์ครบทุกอย่างเลยนะครับ นี่ครับชมเลยครับ สติกเกอร์นี่คมเลยนะฮะ ไม่เลือนไม่ยับนะฮะ ไม่ยุ่ยนะครับ ไม่โทรมเลยครับผมนี่ครับ สวยงามนะฮะ นี่ครับ นี่เพจอยู่นี่นะครับ นี่ฮะ เพจครบสติกเกอร์ครบทุกอย่างทุกจุดครับผม ปี สองพันสาม แท้เลยนะครับ นี่ฮะ หัวชงหัวโช้คอะไรเดิมหมดครับ ห้องเครื่องเดิมสนิทครับ นี่ครับ ซ้ายขวาเดิมๆหมดเลยฮะ นี่ครับ สติกเกอร์ครบฮะ โลโก้ สแตมป์ TOYOTA ครบถ้วนครับ ทุกสิ่งทุกอย่างครับ ไม่มีชนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ มีชนยินดีรับคืนเลยครับ นี่ฮะ อ่า มาฟังเสียงเครื่องกันครับผม เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี VVTi ครับ ฟังเสียงเครื่องเลยครับ นี่เครื่องเดินเบาเดินนิ่งนะครับ เสียงเพราะเสนาะหูมากครับผม ระบบแอร์ ระบบพัดลมไฟฟ้าตัดต่อทำงานปกติออโต้ทุกสิ่งทุกอย่างครับ ไม่มีปัญหาความร้อนใดๆทั้งสิ้นนะครับผม สภาพสวยงามชัดเจนเลยครับแจ่มๆแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมเปิดทดสอบไฟหน้าให้ดูกันเลยฮะ เปิดไฟหน้าให้ชมกันเลยฮะกลางค่ำกลางคืนครับผม นี่ครับ ไฟหน้า สว่างไสวฮะ ไฟหน้าไฟตานี่เป็นซีนอนนะครับ สีขาวครับผมนี่ครับ ไฟตัดหมอกครับ นี่ครับ ไฟตัดหมอกต้องเป็นสีส้มนะฮะหรือสีเหลืองนะครับนี่ครับ ปกติเดิมๆไม่ได้ตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเลยครับผม กลางค่ำกลางคืนขับได้เลยสบายใจนะครับ ไฟสว่างหมดครับ ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์ทุกจุดทุกสิ่งทุกอย่างครับ รถคันนี้สมบูรณ์ perfect มากๆเลยฮะบอกเลยครับ สภาพนางฟ้าหนึ่งในร้อยครับ การขับขี่เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์เป๊ะสุดๆครับ นี่ฮะผมมีคลิปทดลองขับด้วยนะครับ ติดตามชมให้จบคลิปนะฮะ ดูกันเลยฮะว่าเครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ยังไงฮะ ทดสอบเครื่องเกียร์กันให้ชมกันทุกจุดทุกสิ่งทุกอย่างครับ นี่ครับ ไฟเฟยใช้งานได้หมดครับ สว่างไสวครับ ตัวท็อปสุดครับ สองจุดสี่ Q VVTi ครับ แอร์แบ็กสี่ลูก เบาะไฟฟ้าคู่หน้าม่านหลัง ได้ยางใหม่อีกสี่เส้นครับ รถคันนี้พร้อมสุดๆครับ เอาไปใช้งานได้เลยครับ ไม่ต้องทำอะไรต่อแล้วนะฮะ สมบูรณ์แบบสุดๆครับ ท่านใดสนใจติดต่อตามหมายเลขด้านล่างได้เลยครับ เรามีบริการจัดส่งทั่วไทยเช่นเดิมครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปชมคลิปทดลองขับกันต่อเนื่องเลยครับ ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีครับ ผู้บริหารโรงแรมสยามแกรนด์อุดรธานีครับ ตั้งอยู่บริเวณแยกทางออกอุดรสกลครับ ห้องพักสวยงามกว้างขวางสะอาดสะอ้านครับ น่าอยู่มาก ห้องประชุมขนาดใหญ่ คลับเฮาส์ ฟิตเนส สระว่ายน้ำ มาพักผ่อนกันได้ครับ ท่านใดมาอุดรธานีก็แนะนำให้มาพักที่นี่ได้เลยครับผม เดี๋ยวเราไปทดลองขับกันเลยครับ กุญแจรีโมทครับผมนี่ครับ original นะครับ เดิมๆจากศูนย์เลยนะครับ เป็นแบบนี้ฮะ นี่ครับ กดเปิดล็อกครับ มาเลยฮะ เอาละเสียบกุญแจครับ เปิดไฟ on นี่ครับ โชว์ทุกอย่างปกตินะครับ ไฟ checking ครบถ้วนครับ สตาร์ท สตาร์ทติดง่ายนะฮะ ปกติทุกสิ่งทุกอย่างครับผม นี่ครับ นี่ความร้อนนิ่งๆครับ ผมจอดถ่ายคลิปนี้จะร่วมๆชั่วโมงแล้วนะฮะ จอดอยู่กับที่เลยครับ ความร้อนอยู่ตำแหน่งอย่างนี้เลยฮะ นี่ครับ ปิดประตูนิดนึง อ่าแล้วฮะ เห็นไหมฮะ ไม่มีไฟอะไร alarm นะฮะ ไม่มีไฟแปลกปลอมผิดปกติโชว์นะครับผม นะครับ เปิดแอร์นะครับ กดปุ่ม auto ตรงนี้ครับ นี่ครับ สามารถตั้งอุณหภูมินะครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ ตั้งอุณหภูมิฮะ แรงลมจะทำงานตามอุณหภูมิที่เราตั้งไว้นะครับ กดปุ่ม auto ครับ นี่ครับ นี่นะฮะ ถ้าจะเลือกแรงลมเองเป็น manual ก็เลือกเอาเลยนะครับ นี่ครับ เชื่อมต่อบลูทูธแล้วครับ นี่ครับ ฟังเพลงเพราะๆนะฮะ จากโทรศัพท์ได้เลยครับ นี่ผมเชื่อมแล้ว นี่ฮะ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ เดี๋ยวเบาเสียงนิดนึงฮะ เดี๋ยวเราไปทดลองกันฮะ ครับ หน้าจอนี่สวยงามเลยนะฮะ นี่สีแดงนะครับ กดเปลี่ยนสีได้ครับ นี่สีน้ำเงินครับผม นี่ครับ นี่นี่สีเขียวครับ นี่ครับ ว้าวเลยนะครับ อยากใช้สีอะไรก็เลือกเอาเลยฮะ ตามสบายใจฮะ ส่วนผมชอบสีนี้ฮะ มันดูสปอร์ตดีครับผม แล้วแต่สไตล์เลยนะครับ ไปทดลองฮะ เข้าเกียร์ครับ นี่ครับ ตอนนี้เกียร์ P ครับ เหยียบเบรกเข้าเกียร์ถอยหลัง โอ้ จับนุ่มนวลเลยนะครับ ไม่มีกระตุก ไม่มีกระเด้ง กระเด็นกระดอน กระโดดเลยนะครับ นี่ฮะ นี่ครับ ถอยหลังแล้วฮะ นี่ครับ จับนุ่มนวลนะฮะ เกียร์ถอยลงถอยหลังครับ ต่อไป นี่ครับ เกียร์ว่างครับ ต่อไปเกียร์ D ครับ นี่ครับ จับนุ่มนวลนิ่มมากๆครับ แทบไม่รู้สึกเลยนะครับผม นี่ฮะ ระบบเกียร์สมบูรณ์แน่นอนครับ ไม่ว่าเครื่องเย็นเครื่องร้อนครับ เข้าเกียร์แล้วออกตัวได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอนะฮะ เกียร์ไม่มีการรอครับ ไม่มีอาการผิดปกติใดทั้งสิ้นนะครับ เอาละครับ ผมทดสอบช่วงล่างกันครับ เลี้ยวซ้ายสุดๆก่อนเลยนะครับ เป็นวงกลมครับ ไม่มีเสียงเพลาขับแก๊กๆๆเลยนะครับรับรองครับ นี่ครับซ้ายสุดนะฮะต่อไปขวาสุดครับผม เยี่ยมเลยนะครับบอกเลยครับ นุ่มนวล บูทลูกหมากเพลาขับปกติฮะหัวพงหัวเพลา ไม่มีเสียงแรงสิ้นนะครับแน่นทุกอนูครับ สุดยอดมากเลยนะครับบอกเลยครับคันนี้การขับขี่น้องๆป้ายแดงครับ ไปครับออกถนนใหญ่ครับทดลองถนนใหญ่กันครับ เดี๋ยวรัดเข็มขัดนิดนึง เอาละครับมาถนนใหญ่แล้วไปกันเลยครับออกตัวเข้าเกียร์ดีครับเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง พุ่งปูดเลยครับเกียร์สาม พุ่งมากๆครับ เกียร์สี่ เกียร์นุ่มทุกเกียร์เลยนะครับ การเปลี่ยนเกียร์การ run เกียร์ต่อเกียร์ครับ อัตโนมัติสี่ speed ครับหนึ่ง สอง สาม สี่เปลี่ยนเกียร์อย่างนุ่มนวลนะครับ ไม่มีจังหวะไม่มีการเว้นรอยต่อนะครับผม นะครับเกียร์ไหลลื่นนุ่มนวลครับปกติเลยครับผม เครื่องยนต์นะครับการออกตัวครับพุ่งดีมากๆครับ ตัว สองจุดสี่ คิว ครับเป็นตัวท็อปสุดครับผมเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซีครับ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับตัวนี้นี่นิยมกันที่สุดแล้วนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ นะฮะ ขับดีเลยครับนิ่งมากๆครับผม นะฮะ ปูดเลยครับ แล้วไปอย่างนุ่มนวลนะครับ การไปการการออกตัวนะฮะอัตราเร่งนะครับไปอย่างนุ่มเลยครับ ไปแบบไม่ต้องลุ้นเลยครับ นะฮะ ขับขี่ดีมากครับ เครื่องยนต์เกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์ครับ รับรองครับ ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับผมไม่ต้องเอาไปซ่อมนะครับรับประกันได้เลยครับ นะฮะนี่ผมปล่อยมือเลยนะฮะนี่ครับ ศูนย์ดีครับผมนี่ครับนิ่งๆเลยนะครับ นะฮะ ศูนย์ดีความร้อนปกตินะครับนิ่งๆครับ วิ่งทางใกล้ทางไกลครับไปไหนได้ถึงไหนถึงกันครับผม ไปแบบหรูหรานุ่มนวลสบายๆครับ ขับดีอัตราเร่งแซงทันใจครับ เดี๋ยวผมจะกดคลิกดาวให้ดูกันเลยนะครับ เดี๋ยวรอจังหวะนิดนึงครับผม เอาล่ะ ไป kick down กันเลยครับ กดแล้วฮะ นี่ครับ ปูด นี่ครับ เห็นรอบไหมฮะ โอ้โห เมื่อกี้ทดลงไปเกียร์สองเลยนะครับ กดจมครับ แล้วมาเกียร์สามครับ นี่ครับ ตอนนี้ครับ แล้วมาเกียร์สี่ครับ สั่งได้ครับ การ kick down นะฮะ การทดเกียร์ลงมาครับ จังหวะเร่งแซงครับ พุ่งกระชากดีทันใจครับผม ปูดเลยครับ ห้องโดยสารนี่เก็บเสียงดีมากๆนะครับ แทบไม่ได้ยินเสียงภายนอกเลยครับผม เก็บเสียงดีฮะ ความรู้สึกถึงความหรูหราได้ครับ ไปแบบผู้ดีผู้ดีได้เลยครับผม ขับแบบมันๆได้ครับ ขับแบบผู้ดีผู้ดีนุ่มนวลครับ ขับทางไกลนี่ยิ่งรู้สึกสบายมากครับ ไม่มีเมื่อยเลยนะครับ รถคันนี้สมบูรณ์จริงๆครับ สภาพนางฟ้าครับผม นี่เครื่องเสียงนะฮะ ผมเปิดเชื่อมบลูทูธอยู่ครับ ฟังเพลงจากบลูทูธได้ครับ แอร์เย็นฉ่ำครับผม นะฮะ อ่า เดี๋ยวมีปุ่ม overdrive ครับ ปุ่ม overdrive นี่ฮะ ตรงนี้ครับ เดี๋ยวกดปุ่ม overdrive ตรงข้างเกียร์นะครับ กดปั๊บนะครับ จากเกียร์สี่จะทดลงมาเหลือเกียร์สามครับ overdrive ครับ overdrive off ครับ นี่ครับ นี่ครับ พอกด overdrive off ครับ จะทดลงมาเกียร์สามครับ เป็นการเร่งแซงอีกแบบนึงนะครับ เป็นการทดเกียร์อีกแบบนึงครับผม ใช้งานได้ครับ นะฮะ พอเร่งแซงแล้วก็กด off ครับ เนี่ยไฟดับ เป็นเกียร์สี่ปกติครับ สมบูรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างครับ ระบบไฟฟ้า ใช้งานครบถ้วนครับ ม่านหลังใช้ได้หมดทุกสิ่งทุกอย่างครับ perfect สุดๆครับ รถคันนี้ครับ ท่านใดสนใจไม่ควรพลาดเลยนะครับ รถหรูระดับล้านกว่าบาทครับ เอามาให้ท่านจับจองนะครับ ในราคาเพียงแสนกว่าครับ และรถนี่เอาไปไม่ต้องทำอะไรสักอย่างครับ ได้ยางใหม่นะฮะ ปีนี้เลย สองพันยี่สิบเอ็ด ฮะ ทั้งสี่เส้นครับผม ขับดีสุดๆครับ เอาไปใช้งานได้เลยนะครับ รถพร้อมใช้สุดๆนะครับผม ท่านใดสนใจติดต่อมาตามหมายเลขด้านล่างได้เลยครับ เรามีบริการจัดส่งทั่วไทยเช่นเดิมครับ ใครเอาไปต้องประทับใจครับ รับรองครับ รับประกันได้เลยครับ ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ โอเคครับกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม สวัสดีครับ
ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามอุดรรถบ้านของเราด้วยดีเสมอมานะครับ ขณะนี้เรามีผู้ติดตามเกินกว่า สองหมื่นสองพัน ท่านแล้วครับผม กราบขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงเลยครับ และสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่นะครับ ท่านสามารถกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ท่านก็จะไม่พลาดรถสวยๆจากเราครับผม